Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นโลกเก่าอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วเนาะก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นค่าหัว 731 คนแล้วก็ 2,700 อีก 1 คนนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าใครจะได้ผลผมไปแล้วก็ผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันผลแรกของเราจะเปิดสวยหรือเปล่านะฮะ โอ้ย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผลแรกนะฮะ ชึบ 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 มา 3 2 1ป้าบก็ให้ครับผมอุ้ยผลมืดเอาเปล่า เจ้าหนู เอาป่ะเอาป่ะอ่ะ เอาไปแล้ว ยินดีด้วยนะครับเปิดมาก็มืดเลยนี่ฮะ กินแล้วครับผมยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะฮะ ยินดีด้วย งอโอเคครับผมก็แจกแล้วนะครับผมผลแรกนะฮะ คนนี้ค่าหัวเท่าไหร่ 2,700 นะครับผม แจกไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูอีก ID นึงดีกว่านะครับ ID ที่2เราจะได้ผลอะไรนะไป โอเคครับผมก็ ID นะครับเป็น ID ที่2แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้มีคนค่าหัวศูนย์ด้วยนะครับเป็นฝั่งทหารเรือเนาะ ที่เหลือก็หลักหมื่นนะครับเนี่ยคนนี้ 4,000 อีก1คนโอเคก็ ID ที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ ก็รอบแรกนะครับเปิดมาได้ผลมืดนะครับแจ๋วเลยนะ เด็กยิ้มเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดู ID ที่2กันนะครับผม ก็ขอผลสายโลเกียแล้วกันนะเด็กๆจะได้ฟาร์มง่ายๆเนี่ย มาถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ป้าบ โอ้โหผลหนาม ก็ ID นี้ไม่ได้แจกนะครับผมก็โยนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ หรือเอาไปให้เขาดีค่าหัวศูนย์เชียวนะ เอาไปให้ดีกว่านะครับ มีเด็กในช่องนะครับผมมาคอมเมนต์บอกว่า ผลมันอาจจะเกลือสำหรับพี่แต่สำหรับผู้เล่นใหม่มันไม่เกลืออะไรอย่างงี้นะครับ ฟังแล้วซึ้งเลยนะครับ อ่ะมาแล้ว คนนี้ปะ คนนี้เขามีผลไอ้นี่อยู่นะครับผม ชึบ โอเคไม่รู้แจกไปแล้วคนนี้ก็มีผลแมกมาอยู่นะครับโอเคก็แจกไปแล้วนะครับสำหรับผลหนามนะโอเคก็เดี๋ยวมาดู ID ที่3กันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไปย้ายเซิร์ฟกัน โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่3เนอะ แล้วก็มีผู้เล่นค่าหัว612อยู่1คนเนอะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลแล้วก็ไปตามหาเขากันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ผลอะไรใน ID นี้เนาะ ชุบ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ID ที่3เนี่ย มา3 2 1ป้าบเขาให้ เอ้ยผลทรายนะผู้ชม ผลทรายก็ได้อยู่นะ คนนี้ใช้ผลอะไรอยู่อ่ะ คนนี้ค่าหัว 10,000 นะครับผม แล้วคนค่าหัว612อ่ะ แต่คนนี้เขาก็ไม่มีผลใช้นะ เอาไป คนนี้เขาก็ไม่มีผลใช้นะครับค่าหัว 10,000 ไม่เอาเหรอ เอาว่าผลทราย ไม่เอาใช่ไหม อ๋อเขาก็จะสุ่มผลเหมือนกันเหรอ อุ้ย ฮาคิริวโอด้วยท่านผู้ชมโอ้ยังโหด เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาสุ่มได้ผลอะไรนะครับ เอ๊ะหายไปไหนละ แอบไปดูผลเนาะ เอาวะผลทราย เอาวะ เอาวะ น่าจะเอานะครับ โอเค เอาไปละ แจกใกล้ๆนี่แหละ ขี้เกียจหานะครับผม โอเคก็ OBG โอไบกอนเหรอครับ โอเค โอกินไปแล้วนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย โอเค ก็ได้แล้วนะครับ ID ที่ 3 ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ได้ผลทรายเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราย้าย ID กันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่ 4 เนอะแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว 280 อยู่ 1 คนนะฮะ อยู่แถวนี้ปะ นี่อยู่นี่นะครับผมค่าหัว 280 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มผลให้คนนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้เนาะ ID ที่ 4 นะครับ ไปถ้าพร้อมแล้วก็เล็งก่อนแล้วก็บิน ชึบ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าจะได้ผลอะไร 3 2 1 ป้าบ โอ้โห ผลหนามอีกแล้ว อย่างเกลือเลย อย่างเกลือเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปโยนให้เด็กนะครับ ชึบ เอาไหมพ่อหนุ่ม ผลปีศาจ อ่ะ โยนให้เขาไปแล้วนะครับ กินปะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค โอเคครับผมก็แจกไปแล้วนะครับ ID ที่ 4 นะครับ ผลหนาม ก็เดี๋ยวมาดู ID ที่ 5 กันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผม เฮ้ย กินไปแล้วเหรอ กินไปแล้วนะครับผม งา โอเค ก็เดี๋ยวย้าย ID กันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับ เป็น ID ที่ 5 แล้วนะครับ ก็ในเซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว 1,500 อยู่ 1 คน แล้วก็ 3,300 อีก 1 คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะ เขาน่าจะอยู่ที่เกาะลิงนั่นแหละนะครับ ไปดูกันนะครับ มา ผลที่ 5 ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้ผลอะไรเนาะ มา 3 2 1 ป้าบก็ให้ผลสโมกนะครับ โอ้ยคนนู้นเขามีผลแมกมาอยู่ ตรงนี้มีผลแมกมาอยู่คนหนึ่งนะครับ มีค่าหัวเท่าไหร่บ้าง โอ้ คนนี้นะครับผม ค่าหัว 1,000 เขามีผล แมกมาหรือผลทรายอ่ะ แล้วคนนี้อ่ะ คนนี้ก็เหมือนจะมีผลนะครับ มีทหารเรือค่าหัว 2.6 ล้าน 1 คนนะครับผม เมื่อกี้เราเห็นเด็กขับเรือน้อยๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าขับไปไหนละ เนี่ย เจอเรือแล้วนะครับ อยู่แถวนี้ปะ ใช่คนนี้ปะ นี่นะครับผมค่าหัว 3,300 นะครับ ค่าหัว 3,300 ให้คนนี้ไปแล้วกันสโมก ครับผม ก็คนนี้นะครับผมอ้าว กินเรียบร้อยนะครับยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราย้าย ID ไป ID ที่ 6 กันดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับ ID ที่ 6 แล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 30 อยู่ 1 คนนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนผลก่อน ตอนนี้ใช้ผลพาอยู่นะครับ ผลแสง โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ID ที่ 6 ผมจะสุ่มได้ผลอะไรเนาะ อุ้ยตรงนี้มีผลสปริงอยู่ผลหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มทับเขาเลยดีกว่านะฮะ กลัวได้ผลระเบิดจังเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผลที่ 6 ของเรานะฮะว่าจะได้ผลอะไร 3 2 1 ปาบก็ให้โอ้โหผลสปริง เหมือนตรงนี้เลยโอ้อย่างเกลือเอาไปแจกเด็กนะครับผม ผลทุกผลมีค่านะครับผมลองไปให้ดูก่อนถ้าไม่กินก็ทิ้งไปได้นะครับ อ่ะเราเจอแล้วนะครับผมคนนี้นะฮะ อ่ะให้ไปก่อนนะครับ กินไม่กินนี่อีกเรื่องหนึ่ง โอเค ให้ถือด้วยแล้วก็ โยนไว้ข้างหน้าอีกผลหนึ่งด้วย โอเคก็ ID ที่ 6 นะครับเข็มปิดปีเลย เดี๋ยวขอย้าย ID อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ ID นี้เป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ID สุดท้ายผมจะได้ผลอะไรไปเลยโอเคครับผมก็ ID นะครับเป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เล่นค่าหัว 50 อยู่ 1 คนนะครับ นี่คนนี้หรือเปล่านี่คนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสุ่มผลสุดท้ายคนนี้เนาะ ก็ไม่รู้จะได้ผลอะไรนะครับ ก็เกลือทั้งคลิปเลยนะครับผมคลิปนี้เกลือทั้งคลิปเลย ก็เดี๋ยวมาดูผลสุดท้ายดีกว่านะครับจะล้างความเกลือของคลิปนี้ได้หรือเปล่านะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยเนาะ โอ้ตรงนี้คนอยู่เยอะมากอะ่ะ แล้วคนนี้ค่าหัว300นะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปให้เด็กที่อยู่เกาะแรกดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ID สุดท้ายจะได้ผลอะไร3 2 1 ปาบก็ให้นะครับผมผลไอซ์นี่ครับ ไปเอาไปแจกเด็กกันดีกว่า ชึบถ้าเด็กไม่อยู่เดี๋ยวผมจะมาให้คนนี้แทนแล้วกันเนาะ เขาอยู่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ มายืนดูผลปีศาจนะครับ เฮ้ยนายฮัลโหล น่าจะกำลังดูผลปีศาจอยู่นะครับ เอาปะ เอาผลน้ำแข็งปะ เอาก็เดินมา แค่ไหนครับโอเคยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ กินไปแล้วด้วยครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยนะ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเกลือทั้งคลิปเลยแบบไม่ได้ผลราคาเกินล้านเลยอ่ะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.